ครับ ขออนุญาตหลวงลุงนะครับเอ่อหลวงลุงมีการสร้างตะกรุดมหาสะท้อนเนี่ย เหตุที่มีการสร้างขึ้นมาด้วยด้วยเหตุผลอะไรครับ
ก็คือตามตำราของครูบาอาจารย์คือตะกรุดมหาสะท้อนก็คือ เป็นตะกรุด อย่างหนึ่งที่โบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทำใช้ ก็คือป้องกันเหตุเพศภัยป้องกันสิ่งที่ไม่ดี ให้สะท้อนกลับอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือด้วยเหตุผลที่ว่าสร้างนี่ ถ้าจะพูดว่าก็สืบตำราหนึ่งสองก็คือ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยใช้ของลุงลุงมาก่อน
ครับ
อยากให้ทำลุงลุงก็เลยทำขึ้นมา ด้วยที่ว่ามี ลูกศิษย์ลูกหาขอร้องให้ทำ ก็ตะกรุดมหาสะท้อนก็เคยทำมาแต่ไม่ไม่ค่อยเยอะ
อืม
ก็ทำมาเรื่อยๆครั้งละสิบดอกยี่สิบดอกก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปใช้ไป
โอ้ แต่ว่าทำน้อยมาก
อืมแต่ทีนี้ก็เลยมาช่วงนี้ก็เลยทำมากหน่อยประมาณ น่าจะสองร้อยดอกมั้ง
อืม
สองร้อยได้อยู่
ผมเห็นกว่าจะได้แต่ละดอกแต่ละดอกต้องการ
ใช่
ผ่านการเผาการหลอม
ใช่เพราะว่าตะกรุดมหาสะท้อนนี่เมื่อจานแล้วก็ต้องไปพอกด้วยข้างพุทรา
อืม
อ่าพอกพอกด้วยข้างตามตำรา
ครับ
ก็เลยว่ามันทำครั้งละไม่มากไม่ได้
อืม
อ่าครั้งนี้นี่น่าจะเยอะอยู่เพราะว่าให้เด็กให้ลูกศิษย์ช่วยช่วยในที่นี้คือพ่อข้างให้
ครับ
อ่าตามในตะกรุดก็คือหลวงลุงเป็นคนจานเอง
อืม
จานเสร็จก็ให้เด็กๆที่เขาเคยทำข้างด้วยเพราะว่าข้างนี่ ยากหน่อยเพราะว่ามันต้อง เอาไป ทำกับไฟให้หลอมให้เหลวก่อนค่อยเอามาพอกแล้วก็มาคึง เพราะว่ามันจะร้อนมันจะทำยากตรงนี้แหละ
ครับ
มันก็เลยเลยว่ามันไม่ได้ค่อยได้ทำเยอะสมัยก่อน
ครับ
ก็คือ
แล้วอานุภาพหรือว่าสรรพคุณนี่มันมันดีทางด้านไหนครับ
ดีทางทั้งด้านสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีกลับ ก็คือ
อืม
คนคิดร้ายปองร้ายพูดผีปีศาจหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั่นแหละก็ถือว่า
ครับ
ถ้าให้ผลตรงมาที่เราก็จะสะท้อนกลับ
ครับ และอีกตัวหนึ่งครับที่ที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อครับ ตะกรุดฤาษีชีเปลือยนี่นะครับ มีมีที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ ที่เคยสร้าง
คือตะกรุดฤาษีชีเปลือยนี่ก็คือเป็นตะกรุดทางด้านสาย ตับล่างก็คือเป็นตะกรุดทางด้านสายเสน่ห์
อืม
ที่ หมายเอา ชีเปลือยผู้ที่พูดง่ายๆก็คือผู้ที่มากด้วย กามคุณ
ครับ
ใช้มาเป็นทางด้านเสน่ห์มีคาถามีครูชีเปลือย อันนี้คือเป็นตะกรุดทางด้านเมตตามหาเป็นเสน่ห์ เป็นเสน่ห์
โอ้เน้นเน้นไปทางนั้นเลย
เน้นทางเสน่ห์อย่างเดียวอันเรื่องนี้คือเสน่ห์อย่างเดียวล้วนๆ
โอ้แล้วแล้วสร้างไม่ไม่ได้สร้างเยอะแล้วครับที่ที่หลวงลุงเคยสร้างไว้
เคยสร้างไว้นี่หลวงลุงเคยทำให้แต่ ลูกศิษย์ที่เขาเป็น จัดจำหน่ายวัตถุมงคล
อืม
ไปในประเทศจีน
อืม
หลวงลุงเคยทำให้แค่ไม่ถึงประมาณห้าสิบดอก
โอ้โหหายากนะ
ห้าสิบดอกแต่ไม่ได้ปรากฏเอามาบูชาที่นี่
อืม
มีแต่ลูกศิษย์เขารับไป
โอ
รับ้ไปคือเขามาสั่งให้หลวงลุงทำแล้วเขาก็เอาไปขายที่เมืองจีนไปบุเกิดบูชา
ครับ แล้วแล้วอีกประเด็นนึงครับเอ่อแล้วรูปสะกดนี่ครับมันมีที่มาที่ไปในการสร้างไงครับรูปสะกด
ลูกสะกดนี่
เนื้อชนไอชนวนทองสำสำเร็จสำริดนะครับ
ลูกสะกดที่หลวงลุงทำมาแต่ก่อนนะก็คือเป็น ลูกสะกด ทอง เรียกว่าทองสำเร็จ
ครับ
ทองสำเร็จนี่คือเป็นกรรมวิธีในการทำโลหะเล่นแร่แปรธาตุ คือโลหะที่เอาไปทำนี่ตอนนั้นคือทำพระปิตารวยไม่ยั้งของหลวงปู่ศิลา ของหลวงปู่เจ้าคุณปู่
ครับ
ของอาจารย์ลิงเป็นคนสร้างแล้วทีนี้ชนวนก้านชนงชนวนทั้งหลายทั้งมวลที่ผสมแล้วนี่ อาจารย์ลิงก็เลยมอบให้หลวงลุงกลับมา
ครับ
หลวงลุงก็เลยเอาว่าเออทำอะไรดีนะก็เลยเอาไปทำลูกสะกด คำว่าลูกสะกดในที่นี้นี่โบราณอาจารย์ท่านถือมาถ้าเท้าความไปในอดีตนั้นก็คือเป็นลูกสะกดกรรมฐาน ลูกสะกดกรรมฐานในที่นี้คือการทำกรรมฐานแบบลาวโบราณ อ่าหรือทางฝั่งเขมรเขามีการขึ้นครูกรรมฐานในการปฏิบัติกรรมฐานแล้วจะติดลูกสะกดนี่เรียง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 ไว้ในเทียน อ่าติดเทียนไว้พูดง่ายๆแล้วทีนี้เมื่อทำกรรมฐานไป
ครับ
ถึงตรงไหนเสร็จคือเปลี่ยนอารมณ์คือเปลี่ยนห้องกรรมฐานหรือเปลี่ยนชั้นระดับฌานนั่นแหละ ก็คือพอไฟไหม้ไปถึงลูกนี้มันก็ตกป๊อกลงในบาตรก็จะเปลี่ยนห้องกรรมฐาน
อืม อื
อ่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยจนว่าลูกสะกดนั้นมันหมด
ม
อันนั้นคือเป็นกรรมวิธีในการทำกรรมฐานและทีนี้โบราณอาจารย์ยุคหลังมาก็เอามาทำเป็นลูกสะกดผีสะกดมารสะกดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง
ครับ อื มโอ้นี่คือ
เอ่อเอ่ออันนี้ที่ไปที่มาของลูกสะกด
ที่มาของคำว่า ครับผม
ในสมัยก่อนก็คือใช้ในเรื่องประกอบกับกรรมฐานของลาว หรือกรรมฐานในเขมรทางฝั่งเขมรและในกรรมฐานของเราเราคือเป็นกรรมฐานโบราณโบราณ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาในปัจจุบันก็คือ ที่เป็นกรรมฐานของเรานี่ก็คือทางวัด ที่ทางกรุงเทพก็คือวัดของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน อ่าอันนี้คือยังปฏิบัติกรรมฐานแบบดั้งเดิมอยู่
ครับ
อ่าและทีนี้ ลูกกรรมฐานตรงลูกสะกดกรรมฐานตรงนี้นี่ก็เลยหลังจากนั้นมาก็ เปลี่ยนมาเป็นลูกสะกดในทางด้านพิธีกรรมความเชื่อ อ่าครูบาอาจารย์ท่านก็จะจานแผ่นอักขระทั้งหลายทั้งมวลแล้วก็จะนำไปหล่อหลอมตามตำราเพราะว่าการสร้างลูกสะกดนี่ก็มีตำรา มีตำราในการทำแยกย่อยออกไปอีกก็คือจาก ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ผูกคาถาผูกพยัญชนะขึ้นมาเพื่อให้ทำเป็นลูกสะกดนี่ก็มีมาแต่ละโบราณโบราณเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือลูกที่ไปที่มาของลูกสะกด
อืมครับ